สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวิดีโอนี้จะสาธิตการใช้งานสวิตช์100 เมตร PoE นะครับเทียบกับสวิตช์250 เมตร PoE นะครับซึ่งเราได้ต่อกับกล้องวงจรปิดนะครับแล้วก็ต่อกับโน้ตบุ๊กนะครับที่เราจะ ping นะครับไปที่ตัวกล้องวงจรปิดนะครับเวลาที่เราเชื่อมต่อกับเจ้าตัวสวิตช์แล้วก็ดูหน้า GUI นะครับผ่านทางโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ เอาละครับมาเริ่มกันเลยครับก็เอาสวิตช์นะครับต่อเข้ากับตัวโน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็ตัวกล้องนะครับต่อกับสายแลน250 เมตรนะครับเข้ากับสวิตช์ธรรมดาที่รองรับ 100 เมตร PoE นะครับต่อเข้าไปนะครับโดยปกติตัวกล้องนะครับถ้ามันรับไฟได้มันจะบูตตัวอุปกรณ์ขึ้นมานะครับเราก็สามารถที่จะ ping ไปที่ตัวกล้องได้นะครับในขณะเดียวกันนะครับเราสามารถที่จะเข้า GUI นะครับของกล้องนะครับเพื่อที่จะไปดูตัวกล้องไปดูข้อมูลต่างๆผ่านหน้า GUI นะครับซึ่งนะครับก็จะเห็นว่าไม่สามารถใช้งานได้นะครับเอาละครับทีนี้เราเปลี่ยนมาใช้สวิตช์นะครับที่รองรับ 250 เมตรกันดูครับเราต่อนะครับในส่วนของตัวโน้ตบุ๊กกับสายแลน250 เมตรนะครับ เข้ากับตัวกล้องนะครับแล้วเรามาดูกันว่าสวิตช์ที่รองรับ 250 เมตรสายแลนมันจะสามารถจ่ายไฟเลี้ยงกล้องวงจรปิดที่มีอยู่นะครับได้หรือไม่นะครับโดยผ่านหน้าจอโน้ตบุ๊กนะครับตัวเดียวกันนะครับ ล่ะครับก็รอสักพักนะครับว่าเจ้าตัว ในส่วนของหน้า GUI นะครับกับในส่วนของ Ping Time นะครับไปที่ตัวกล้อง นะครับเราจะสามารถทำได้ไหมนะครับ รอสักพักนะครับ โอเคนะครับ ตัวกล้องเองก็ น่าจะกำลังบูตอยู่นะครับแล้วก็ขึ้นมาแล้วนะครับเราสามารถที่จะปิงได้ต่อเนื่องเลยนะครับนั่นแสดงว่า สวิตช์นะครับสามารถที่จะจ่ายไฟไปเลี้ยงนะครับเจ้ากล้องตัว ที่เราต่ออยู่ได้นะครับแม้ระยะเคเบิลจะยาวถึง250 เมตรก็ตามหน้า GUI นะครับเราก็สามารถที่จะเปิดได้นะครับแบบนี้นะครับ เห็น GUI ออกมาเลยนะครับเราสามารถที่จะป้อน username password ของกล้องนะครับ แล้วก็เข้าไปดูนะครับตัวกล้องได้นะครับในขณะเดียวกันก็ปิงไปพร้อมกันนะครับก็สามารถที่จะปิงได้นะครับสังเกตดูนะครับว่าตัวภาพเคลื่อนไหวนะครับเวลาไปอยู่หน้ากล้องนะครับก็สามารถที่จะเห็นปกตินะครับนี่คือข้อแตกต่างนะครับของตัวสวิตช์250 เมตรนะครับเมื่อเทียบกับสวิตช์มาตรฐาน100 เมตรทั่วไปนะครับ